เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแก้ไขปัญหาก๊อกน้ำนะครับ ที่เราเปิดสุดแล้ว น้ำก็ยังไหลช้าอย่างนี้นะครับผมทั้งที่ก๊อกอีกตัวหนึ่งที่ใช้ท่อเดียวกันน้ำก็ยังไหลแรงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูไปพร้อมกันนะครับ ว่าปัญหาของก๊อกตัวนี้อยู่ที่ไหน แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม อย่างแรกเลยเราต้องมาตรวจสอบที่ปลายของก๊อกก่อนนะครับผม เพราะว่าปลายของก๊อกส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตัวกรองนะครับผม มันอาจจะมีพวกสิ่งสกปรกมาติดได้นะครับผม คราวนี้เท่าที่ผมดูมันไม่น่าจะมีนะครับ เราลองเปิดก๊อกดู น้ำมันก็ยังไหลช้านะครับ แสดงว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวกรองแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเป็นซิงค์ล้างจานเราจะสามารถถอดตรงคอของก๊อกได้นะครับผม แล้วเรามาดูว่าตรงนี้มันตันหรือเปล่านะครับ วิธีการตรวจสอบง่ายๆ ก็คือเราลองเป่าลมเข้าไปดูนะครับ ถ้าเกิดว่าลมออกดีก็แสดงว่ามันยังใช้ได้ดีนะครับผม ก็ยังโอเค แสดงว่าปัญหาไม่ได้เป็นที่ตัวนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูข้างในนะครับ ผมเอาผ้ามาซับน้ำออกก่อน ถ้าที่ดูข้างในนี้เราจะเห็นมันมีตะกรันอยู่ข้างในนะครับผม เดี๋ยวเราคงต้องถอดวาล์วออกมาดูนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มทำเราต้องไปปิดวาล์วน้ำข้างนอกก่อนนะครับผม รูปร่างของก๊อกแต่ละตัวมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการถอดมันจะมีส่วนที่คล้ายกันอยู่ ของผมเนี่ยเราก็ต้องเอามีดปลายแหลมมาสะกิดตรงฝาปิดตรงนี้ออกมา แล้วเราจะเห็นสกรูตัวหนึ่งเราก็ถอดมันออกมานะครับผม ตำแหน่งนี้จะมีคอของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องถอดมันออกมาด้วย คราวนี้เราก็จะถอดตัววาล์วมันออกมาได้นะครับ อันนี้คือวาล์วเซรามิกนะครับผม จากที่มันยังสามารถเปิดปิดน้ำได้แสดงว่ายังทำงานปกตินะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเราเจออะไรข้างในนี้นะครับ อะไรสักอย่างแข็งๆนะครับผม มันอาจจะเป็นตะกอนหรือว่าตะกรันที่มันมากับน้ำนะครับ แล้วก็มีอีกเม็ดหนึ่งด้วย เดี๋ยวเราคงต้องถอดตัวยางออกมาดู อันนี้ก็จะเป็นส่วนของยางกันซึมที่ผมใส่เสริมเข้าไปตอนที่ก๊อกมันรั่วคราวนู้นนะครับ เราต้องดูว่าในวาล์วเซรามิกมีอะไรหรือเปล่า ส่วนนี้เขาเรียกว่าวาล์วเซรามิก มันจะทำหน้าที่เปิดปิดน้ำให้เรานะครับในก๊อก ซึ่งการทำงานมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเปิดนะครับ แล้วก็อันนี้คือปิด ตรงจุดปล่อยน้ำนะครับ อันนี้คือเปิด แล้วก็อันนี้คือปิด คราวนี้เราก็เจอสาเหตุของมันแล้วนะครับผม เวลาที่น้ำเข้ามันจะเข้าตรงตำแหน่งนี้ และคราวนี้มันมีตะกรัน2ชิ้นนี้นะครับผม ซึ่งหลุดมาจากที่ไหนก็ไม่รู้แหละ ทำให้น้ำมันไหลเข้าได้ค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่ามันมีตะกรันตัวนี้ไปอุดรูอยู่ การแก้ไขก็คือเราทำความสะอาดตะกรันตัวนี้ออกมาให้น้ำสามารถเข้าได้สะดวก มันก็ควรจะกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ คราวนี้เท่าที่ดูตัววาล์วมันก็ยังโอเคอยู่นะครับผมไม่ได้มีความเสียหาย แต่ว่ามันจะมีพวกตะกรันสิ่งสกปรกไปติดเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาทำความสะอาดมันดูก่อน การใส่วาล์วเซรามิกก็คือเราใส่ที่เป็นรูปร่างพัดก่อนนะครับผม แล้วก็เอาด้านเรียบขึ้น แล้วก็เอาร่องข้างล่างให้ตรงกับกลไกบิดมันนะครับผม ถ้าเกิดว่าใส่ถูกมันจะบิดได้แบบนี้ แล้วก็ชิ้นนี้ก็คือเอาด้านเรียบลงนะครับ แล้วเขาก็จะมีร่องอยู่ แล้วก็ใส่ให้ตรงร่องนะครับ แล้วก็ลองหมุนดูว่ามันเปิดปิดได้อย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก๊อกของผมมีการเสริมยางเข้าไปนะครับผมเพื่อแก้ไขปัญหาก๊อกรั่วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นยางกันซึมของมัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอปัญหาก๊อกน้ำรั่วนะครับ ผมก็จะฝากลิงก์ซ่อมเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆท่านดูด้วยนะครับ แล้วสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามช่อง Daddy Tip ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมก็จะมีคลิปดีๆมาฝากเสมอๆเลยนะครับผม แล้วก็ไปเปิดวาล์วน้ำข้างนอกนะครับ ตอนนี้เราก็แก้ไขเรียบร้อยน้ำก็ออกมาแรงแล้วนะครับผม เหตุการณ์ที่ผมเจอในคลิปนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุในอีกหลาย ๆ สาเหตุที่มันอาจจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาเดียวกันก็อาจจะลองแกะไล่ดูก่อนนะครับผม บางทีเราอาจจะเห็นอะไรไปอุดตันอยู่ก็ได้นะครับ แล้วก็แค่ทำความสะอาดออกมา แล้วก็สามารถที่จะใช้ก๊อกต่อได้นะครับผม วันนี้ผมไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ